สำหรับน้องๆนะครับที่เรียนจบเพียงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นหรือม สาม นะครับอยากรับราชการทหารนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงใช่ไหมครับคลิปนี้พี่มีคำตอบให้ สวัสดีครับผมจ่าหนุ่มเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำแนวทางให้น้องๆนะครับสำหรับน้องๆที่เรียนจบเพียงชั้นม สาม นะครับอยากมารับราชการทหารเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกเหมือนพี่นะครับอันนี้คือประสบการณ์จริงจากตัวพี่เองเลยนะครับก่อนที่จะเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกพี่ก็จบการศึกษาเพียงชั้นม สาม นะครับช่วงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับพี่ได้สมัครเป็นทหารกองประจำการผลัดที่หนึ่งจบการศึกษาเพียงชั้นม สาม นะครับในช่วงนั้นก็ไม่รู้แหละครับว่าจะได้ไปเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกนะครับก็ได้มีโอกาสเข้าไปเป็นพลทหารก่อนนะครับก็มีผู้บังคับบัญชานะครับคอยแนะนำนะครับให้เรานี่ใช้คุณวุฒิม สาม ของเรานะครับมาเรียนต่อกศนในค่ายทหารนะครับใช้เวลาสองปีสำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายนะครับปีสุดท้ายพอดีนะครับก่อนปลดประจำการกองทัพบกก็จะเปิดสอบนักเรียนนายสิบนะครับห่วงปลายปีถึงต้นปีนะครับของทุกๆปีนะครับเราก็ใช้ใบรับรองผลการจบ การศึกษาม.ปลายก็คือกศนที่เราเรียนในค่ายนั่นแหละนะครับสมัครสอบนักเรียนนายสิบนะครับในห่วงที่เราเป็นพลทหารกองประจำการในค่ายนะครับสิทธิที่เราจะได้รับก็คือเบี้ยเลี้ยงเงินเดือนเงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราวนะครับรวมเป็น หนึ่งหมื่น บาทนะครับยังไม่รวมหักค่าประกอบเลี้ยงแล้วก็ค่าฝากของเรานะครับเงินฝากของเรานี่ก่อนปลดประจำการนะครับเราถึงจะได้นะครับจะได้เป็นเงินเป็นก้อนนะครับตอนนั้นผมก็ได้อยู่ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับฝากเดือนละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับรวมกับเงินเดือนเดือนสุดท้ายของเรานะครับก็ได้เกือบ ห้าหมื่น นะครับช่วงนั้นนะครับถ้าใครฝากเยอะก็ได้เยอะนะครับช่วงที่เราเป็นทหารกองประจำการอยู่นะครับเมื่อเราป่วยนะครับก็จะได้รับสิทธิการรักษาฟรีนะครับเมื่อเราเป็นทหารกองประจำการแล้วนะครับเราสอบติดนักเรียนนายสิบทหารบกนะครับโอกาสสำหรับทหารกองประจำการนี่เยอะมากนะครับถือว่าเยอะ กองทัพบกจะแบ่งโควต้า ของนักเรียนนายสิบทหารบกมาให้ทหารกองประจำการถึงร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับในปีที่เปิดรับยอดนักเรียนนายสิบในปีนั้นนะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะแบ่งให้บุคคลพลเรือนนะครับสอบแข่งขันกันนะครับเห็นไหมครับโอกาสที่จะสอบติดสำหรับทหารกองประจำการเนี่ยเยอะมากนะครับเมื่อเราสอบติดแล้วนะครับเมื่อเราเข้าไปเรียนอยู่ในโรงเรียนนายสิบทหารบกนะครับเมื่อเราสำเร็จการศึกษาแล้วนะครับเรามาได้ทำงานที่หน่วยนะครับก็คือติดยศสิบตรีนะครับก็จะได้รับเงินเดือนอยู่ที่ประมาณเงินเดือนบวกค่าครองชีพชั่วคราวนะครับจะรับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับเงินเดือนของเรานี่ก็จะปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับสองครั้งต่อปีนะครับก็คือปรับช่วงเดือนเมษาแล้วก็เดือนตุลาคมนะครับสำหรับสิทธิที่เราจะได้รับนะครับเมื่อเราเข้ารับราชการแล้วนะครับค่ารักษาพยาบาลนะครับฟรีพ่อแม่ลูกภรรยาของเรานะครับและยังมีทุนการศึกษาให้กับบุตรทุกๆปีนะครับ และยังเบิกค่าเล่าเรียนบุตรได้นะครับ ในมหาวิทยาลัยของรัฐนะครับ เห็นไหมครับน้องๆโอกาสดีๆมีน้อยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะปรึกษาพี่นะครับ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง หรือไม่เข้าใจ คำอธิบายของพี่ในคลิปนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ถามพี่อยู่ในใต้คลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำแนวทางให้น้องๆสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ